ทำกิจการที่บ้านเปิดร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันเป็นเป็นถึงที่มาของต่อโอสถเมื่อประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเป็นหญ้าเทียมแต่ว่าใช้ลูกฟุตซอลเตะหลังจากจับฉลากเสร็จอ่ะ ผมก็อุทานหุ้ยเจอทีมน้องไม้ตลกเลยทีมอะไรวะน้องไม้
เออไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเราก็แบบใหม่ในวงการเดินสายอ่ะ
อืม
พอเข้าไป เจอเย็ดแค่แพ้สิบเอ็ดศูนย์มีแมตช์รอบ รอบรองมั้งโดนก่อน
อืม
โดนก่อนโดนนำหนึ่งศูนย์อะบทสรุปสุดท้ายก็ลงไปตีโปเพตีเสมอ
อืม
แล้วก็มีลูกสุดท้ายคือไอ้เตี้ยกระชากไปแล้วชิปข้ามโกเข้าอีก แต่มาเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ
อืม
เพื่อนไม่ยอมรับคือจะลงก็ต่อเมื่อ
เกมขาดแล้ว
เกมขาดแล้วคนไม่พอไอ้นั่นมาสายไอ้นี่มาสายอะไรอย่างเงี้ย
เออ กูคือตัวเลือกสุดท้ายของทีมว่างั้นเถอะ
ถูกต้องมันถึงผมถึงเป็นนักเตะมีปมอ่ะ
อ่า มีความมั่นใจอย่างไหนในการเล่นฟรีคิกเนี่ย
มันก็เข้าบ่อยนะบัง
อืมใช่เห็นเข้าบ่อยอยู่เหมือนกัน
ใช่เข้าบ่อยเข้า
ไม่เข้าก็บ่อย
ไม่ไม่ไม่เข้า
โดย จัดบ่อยเหมือนกันโดยเฉพาะลูกโทษ
<laughs> ล่าสุดเลยบัง
สวัสดีครับเดินสายกับบังวาน อี พี นี้ยังอยู่กันที่นะครับสนามฟุตซอลอาริ เอ็กซ์ อาร์ ที บี วัดลาดประดุกนะครับแขกรับเชิญ อี พี นี้นะครับเรียกได้ว่าในวงการฟุตซอลเดินสายเนี่ยนะครับต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอนนะผู้ที่มี character เป็นของตัวเองนะครับไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ ขอต้อนรับครับผม โรเบโตต้นฟันเก่าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบังวานครับ
ครับผมนะครับ
ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับ
ครับบังวาน
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับแชมป์ล่าสุดที่ประเทศมาเลเซียก่อนนะครับเรียกได้ว่าไปทำชื่อเสียงให้กับวงการฟุตซอลเดินสายประเทศไทย
โอ้โห ครับบัง
นะครับก่อนอื่นอยากให้ต้นแนะนำตัวเองหน่อยว่า เป็นยังไงเรียนที่ไหนอะไรยังไงมาก่อน
อ๋อสวัสดีครับผมก็ ชื่อต้นนะครับชื่อวรวุฒิตุมศรียาอะไรครับ ก็ เรียนจบมัธยมเนี่ยโรงเรียนโยธินบูรณะ
อ๋อครับ
ใช่ครับแล้วก็มาทำกิจการที่บ้านเปิดร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ
มันเป็นเป็นถึงที่มาของต่อโอสถ
ต่อโอสถ
ใช่ครับบัง
ครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลฟุตซอลตอนไหน
ประมาณมสามครับบัง
ครับ
มสามขึ้นมสี่ตอนนั้นนะคือโรงเรียนนะเขามีเปิดคัด
อือฮึ
เปิดคัดนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อไปแข่งพวกรายการพวก ควิกเจเพสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ รายการสำหรับฟุตซอลสำหรับนักเรียนสมัยก่อนเลยนะดังมาก
ใช่ใช่ใช่แต่ผมก็ไปคัด
ครับ อือฮึ
แต่ว่าแต่ก่อนผมอ้วน
อืม
ผมอ้วนผมก็ไปคัดเป็นประตู
ตำแหน่งแรกเลย
เป็นประตู
อ่าครับ
เขาก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกว่าเออมึงมาเลยก็คัดก็ไม่ยากกับแบบโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนแบบ เด็กเรียนอะบางแบบมันไม่ใช่แบบว่า
อืมอืม ยังไม่มีตัวเลือกนักกีฬาเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่เนี่ยเขาบอกเออมึงมาเลยเดี๋ยวมึงรับลูกนี้ได้อะไรอย่างนี้ได้เนี่ยกูรับมึงเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ทำอย่างเขาได้ก็เขาก็รับเป็นประตูตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม อ่า
ใช่ก็เริ่มเริ่มเป็นผู้รักษาประตูก่อนมั้ง
เริ่มต้นจากการเล่นฟุตซอลเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูมาก่อน
ใช่ครับบังเล่นมาสัก
อืม
ประมาณมสี่มห้าก็ได้ไปแข่ง ควิก แข่งพวกแบบใบไวอะไรเงี้ยเจอเจษฎาชูเดชวิวัฒน์ไทยเจริญอนุกูลมินิ
อือฮึ อ๋อ
วรพจน์พุทธสงฆ์ไม่เคยสู้ได้เลยแพ้ทีสิบศูนย์แปดศูนย์คือแบบ เฮ้ยไอ้เฮียกูกูต้องเลิกเป็นประตูแล้ววะ
อืมอืม
เออเพราะว่ากองหน้าแม่ง แม่งยิงสิบครั้งพลาดอะแม่งไม่มีใครด่าเลยอะ
เออ
ประตูอะกูรับรอดด่ากูเดียวแม่งด่าอะผมมาบังคือเออก็มันไม่เชิงด่าหรอกกองหลังมันใส่หัวอย่างเงี้ย
เรียบร้อยเลย อืม
เออเราคิดว่าแม่งเอ้ยต้องเปลี่ยนแล้ว
ทำดีสิบครั้งพลาดครั้งเดียวกูเหี้ยเลย
เออ ใช่บางคือแบบ เราต้องไปเป็นผู้เล่นแล้วอะ
<laughs> มัน มันเป็นวัฏจักรของผู้รักษาประตู
ใช่บางใช่ผมก็บอกเฮ้ย
ครับ
มามามาเปลี่ยนเป็นผู้เล่นดีกว่าก็เริ่มแบบว่า
อืม
ซื้อรองเท้าที่มันแบบว่าเลี้ยงบอลดีๆสมัยก่อนจะมีแพน
อืม
แพนเวฟอะ
อ่า
ออกสมัยก่อนก็ซื้อลองมาใช้ทำนู่นทำนี่แล้วจังหวะมันขับรถเป็นไวตอนนั้นอะ
รถใหญ่
รถใหญ่
รถยนต์อ่าโอเคครับ
ใช่ ผ่านทางด่วน
อือฮึ
ใต้ทางด่วนอนุสาวรีย์
อืม
แล้วก็เฮ้ยผ่านสนามบอลนะตรงนั้นเขาเรียกซอยศาสนา
อ่าครับ
พอเสร็จปุ๊บว่ามันมันมีคนเตะบอลแบบโอ้โหแบบคนต่อทีมกันแบบเยอะมากอ่ะ
อืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องต้องพาเพื่อนเราเนี่ยที่เป็นนักบอลโรงเรียนเนี่ยมาเล่นดู
อืม อือฮึ
พอเลิกเรียนหรือเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็ลองมาเล่นดูอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปเล่น
ลองฝีเท้าดู
ลองฝีเท้าดูก็
ว่า
นั่งนาทีสองนาทีก็ออกไปนั่งรอสามสี่ชั่วโมงเหมือนเดิม
เหมือนเหมือนเดิม
ก็คือสู้เขาไม่ได้อะบางคือมันมันสู้เขาไม่ได้อะพอหลังจากนั้นก็
อ่าครับ
มาเจอเพื่อนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ซอยศาสนานั่นแหละ
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมดังสมัยก่อนชื่อทีมเอกนคร
อ่าครับ
เอกนครก็จะปั้นพวกอนุวัฒน์ปานพพาธนากรเวนพากุลสุภวุฒิเถื่อนกลางเนี่ย
อืม อ่า
กฤษดาวงแก้วเนี่ยเป็นพี่เบิร์ตธนากรเที่ยงทิศ กัปตันแบงคอกเก่าเนี่ยเขาเอาเอกนครมาเตะอยู่สนามนั้น
ครับ อืม
แล้วเราก็ไปรู้จัก เด็กที่มันไม่ไม่ดีที่จะเข้าไปเบียดตรงนั้นได้มาเป็นต่อโอสถยุคแรกแล้วผมก็ไปได้เรียนรู้กับ
อืม
กับพี่เบิร์ดนั่นแหละ
อันเนี้ยคือจะบอกว่าเป็นการเริ่มยุคของทีมเดินสายของต่อโอสถแล้วใช่ไหม
ต่อโอสถ ถูกต้องถูกต้องครับบังใช่ครับนั่นแหละ
อ่าครับ ครับ เริ่มจากซอยศาสนาก่อน
ใช่นั่นแหละ
เริ่มจากเอ่อผู้เล่นที่เป็นเกรด บี ของเขาแหละ
ใช่อ่าเกรดบีใช่ใช่
ถูกไหม อ่าเราก็เอามารวม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
ก็พากันไปเดินสาย ก็เป็นต่อโอสถแบบ ยุคนั้นมันบอลแบบ ระบบมันยังไม่ค่อยดีมากอะบังมาใช้ความสามารถเยอะ
อ่าอ่า อ่า
ใช้แบบว่าการยิงการกระชากลากเลื้อยอะไรอย่างเงี้ย
ยัง ยังเป็นช่วงช่วงฟุตซอลเข้ามาใหม่
ใช่ครับบังก็ ก็เป็นต่อโอสถ
ๆอือฮึ
คนรู้จักได้ก็เพราะชุดนั้น ใช่ครับบัง
รายการแรกส่งที่ไหนครับ
โอ้โหรายการแรกเหรอ
ในนามของต่อโอสถแบบจริงๆจังเลย
มีอยู่ สองที่เนี่ย
ครับ
มีสะพานพระนั่งเกล้า
อ่าครับ
สะพานพระนั่งเกล้าตอนนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่น่าจดจำนะบางคือ
อืม
เมื่อประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเป็นหญ้าเทียมแต่ว่าใช้ลูกฟุตซอลเตะหลังจากจับฉลากเสร็จอ่ะ ผมก็อุทานหุ้ยเจอทีมน้องไม้ตลกเลยทีมอะไรวะน้องไม้
เออไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเราก็แบบใหม่ในวงการเดินสายอ่ะ
อืม
พอเข้าไป เจอเย็ดแค่แพ้สิบเอ็ดศูนย์
โอ้โห
จำได้เลย
อ่าครับ
แพ้ตอนนั้นมีพวกอนุกูลมินิวรพจน์พุทธไทยสงฆ์ตั้มวิวัฒน์เนี่ยอภิวัฒน์จำเจริญยังเด็กๆอยู่เลย
แล้วเป็นไงกับการรู้สึกครั้งแรกในการที่เราส่งฟุตบอล ด้วยด้วยทีมของเราเองแล้วมันผลการแข่งขัน มันไม่เป็นอย่างใจเราคิด
ตอนนั้นก็ วัยรุ่นอะบังมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
อือฮึ อืมอืม
เราสนุกสนานไปอ่าสนุกสนานไปแต่มาเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ
อยากเล่นมากกว่า อืม
เพื่อนไม่ยอมรับคือจะลงก็ต่อเมื่อ
เกมขาดแล้ว
เกมขาดแล้วคนไม่พอไอ้นั่นมาสายไอ้นี่มาสายอะไรอย่างเงี้ย
เออ กูคือตัวเลือกสุดท้ายของทีมว่างั้นเถอะ
ถูกต้องมันถึงผมถึงเป็นนักเตะมีปมอ่ะ
อ่า ยุครุ่งเรืองของต่อโอสถมาถึงตอนไหน
ก็นี่แหละมาชุดไอ้ไอ้ไอ้ห้าคนนี้แหละ
อืม
มากลมกล่อมเลย กลมกล่อมก็หมายความว่ามันเริ่มมีกระดูกมีอะไรกันแล้วมันเริ่มดีขึ้นตอนนั้นมันไปคัดนน
อือฮึ
นนบุรีฟุตซอลคลับตอนนั้นจะมีพวก
อืมอืม
พี่สม
ครับ
มีตั้มฟูแลมมีพี่ออฟโจโค
ครับ
เนี่ยราวๆเนี้ยมันไปคัดติดกันแล้วมันก็กลับมามันได้ระบบได้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ได้แรงได้ร่างกายกลับมา
ใช่กลับมามันก็พีคเลยตอนนี้กลายเป็นว่าไอ้ไอ้เด็ก เขาเรียกเด็กแว้นมันจะย้อมผมกันออกไปแข่ง
เออเออ
หัวเขียวมั่งหัวทองมั่งอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
อ่าก็ไปแข่งกันแล้วก็แบบว่า
สร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองหน่อยอืม
ชาใส่กระตัวเองอะไรเงี้ยเด็กจากซอยศาสนา
อืมอืม
ทั้งหมดอะทั้งแก๊งพวกนั้นอะไปก็
ครับ
ขึ้นรถกระบะกันไปแข่งมันก็สร้างชื่อเจอใครก็เบียดหมดอะ
อืม
เจอสมัยก่อนเจอเจ้าตาก ก็เบียดอาร์มช้างกรเนิร์ดพี่แพ้สันเพชรเนี่ย
สู้ได้หมด
สู้ได้หมดเบียดหมด
อืม
ใช่แต่ปลายๆก็อาจจะแพ้ลูกเก๋าลูกกระดูกหน่อยใช่ครับ
ลูกเก๋าแล้วกระดูกหน่อย นะครับผู้เล่นต่อโอสถคนไหนที่ที่คิดว่ามันคือ ถ้าเห็นเนี่ย คือรู้เลยว่ามึงต่อโอสถ
ถ้าเอาด้วยแบบผมเอามาชุบตั้งแต่เด็กๆก็มดวิทยา
อ่า
มดวิทยา
เจ้ามดวิทยาด้วงภู
อ่าหมดวิทยา
ที่อยู่ท่าข้ามตอนนี้
ใช่ใช่
นะครับที่ว่าสายเสกได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่มดนี่เอามาอยู่กันตั้งแต่
อ่า
เด็กๆเลยเพราะตอนนั้นมดมันไปแข่งบอลที่เกาะล้านนั่นแหละ
อือฮึ
ไปแข่งบอลที่เกาะล้านปีแรกเลยมายังเป็นเด็กแบบเล็กๆอยู่เลยอะ
ครับ
แล้วบอกไปรู้จักประตูจากทีมเฮ้ย
อืม
ไอ้นี่มันมีแววไว้อะไรเงี้ยเฮ้ยมึงพามันมาหากูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เอาไอ้มดมาเล่นมาอะไรเงี้ยจนมันจนมันได้ทุกวันเนี้ยก็ดีใจกับมัน
ก็ปีเนี้ยเป็นปีที่เจ้ามดมันพีคสุดเลย
ใช่ใช่ครับบัง
นะลูกสำคัญสำคัญของท่าข้ามนี่นะ
ใช่ใช่
นะครับ หลังจากที่เราส่งมาเนี่ยมีทัวร์นาเมนต์ไหนที่เรา คิดว่าเราประทับใจที่สุดในการเราไปเดินสาย
ก็ที่ที่เนี่ยครับ
ที่ อาร์ ที บี เนี่ย
ใช่ก็ถ้าไม่นับต่างประเทศนะ
อ่าอ่า
ก็ที่เนี่ยครับเพราะว่าสืบเนื่องจากปีแรกอะเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าขาด
ครับ อืม
หมอนรองฉีก แล้วก็ต้องผ่าตัด
อืม อ๋อตอนที่ผ่าเสร็จยังได้มีโอกาสได้เจอกันอยู่ที่ยังเดินกระเพกกระเพกอยู่อ่า
ใช่ใช่ก็คือผ่าแล้วบอกว่า แล้วช่วงนั้นนะมันหายมาแล้วก็มามีบอลที่เนี่ยครั้งที่หนึ่ง
อืม
เราก็สัญญากับตัวเองไว้ว่าเฮ้ย เราแม่งต้องกลับมาเล่นที่นี่ให้ได้
อืม
ไม่ว่าจะนาทีหนึ่งสองนาทีสามนาทีหรือว่ากี่นาทีอะไรเงี้ยเราต้องเราต้องลงมาเล่นที่เนี่ยเพราะว่ามัน บรรยากาศมันสุดๆแล้วอะ
มันมันเหมือนกับแบบหลายๆคนพูดว่าที่ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ที บี วัดลาดประดุกเนี่ย
ครับ
มันเหมือนเป็นเมกะ
ใช่
ของวงการฟุตซอลเดินสายที่ใครๆหลายๆคนอยากมาสัมผัสเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับบัง
นะครับ ต้นฟันเก่าเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพอยู่ตรงวงสว่าง
ใช่ใช่ครับบัง
นะครับน้องๆในทีมเขาก็อยู่ในกรุงเทพหมด
ใช่ครับ
แต่เขาชอบเดินสายต่างจังหวัด
ครับ
แล้วเขาต้องไปทุกเกือบทุกจังหวัดละ
ใช่ครับบัง
มันเป็นความสุขยังไงหรือมันยังไง
คือผมไปสร้างไปสร้าง connecting ด้วย
อืม
อย่างถ้าผมไปเตะที่เพชรบูรณ์
อืม
แล้วผมทำผลงานได้ดี ทีมที่ไปเห็นค่าหนักวันหนึ่งเขาก็ต้องแทงงานมาให้ผม
อืมอืม
วันแรกผมอาจจะไปขาดทุน ไปเอานักกีฬาระดับทีมชาติไปอดีตลีกไปลีกปัจจุบันไป
อืม
วันหนึ่งเขาก็ต้องมาจ้างเพราะว่าผลงานเราดี
อืม
ถูกไหมครับบังเอาเราอันนี้ผมคิดอย่างนี้
ใช่ แล้วก็จังหวัดไหนที่ประทับใจที่สุด
เอาแบบประทับใจเลยประทับใจแล้วตื่นเต้นแล้วก็ต้องปัตตานีอะบัง
อืม อืม
ไปปัตตานี แม่งแบบ
สามจังหวัดชายแดนเลยนะ
ใช่คือ เอาเดี๋ยวมันจะไม่คนบ้าอย่างผมเมื่อกี้คนนะกล้าไปก็คือแบบ
เออ นั่นแหละ
ไปขับรถผ่านด่านขอโทษนะบังมีป้ายไวนิลเขียน ตรงนี้ว่าผู้ก่อการละคือแบบมันเหมือนในเหมือนเราเห็นในทีวีอะ
อืมอืมอืม
แล้วเราต้องนั่งรถตู้ผ่าน
อืม
แล้วไปแข่งที่ที่บ้านเขาอะโอเคแหละไปในการกีฬาเขาบอกไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อ่า
คนเขารักเราเขาต้อนรับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแบบ
เออเออเออ
เสพข่าวอะเราก็กลัวอะไรเงี้ยแต่ไปถึงจริงๆโหคนใต้
เออ น่ารักมาก
น่ารักน่ารักแบบ
อืม
น่ารักเลยอะน่ารักเลย
คือใครที่ยังไม่เคยสัมผัสสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะบอกว่านะครับทุกๆคนนะครับ
ครับ
นักฟุตซอลเดินสายทุกๆคนเลยจะบอกว่าที่นั่น น่ารักมาก
อบอุ่น
อยากกลับไปเล่นอีก
ใช่ใช่ใช่อบอุ่นแล้วแบบ
นะ
มันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอะบางที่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 ได้ไปอะ
อือฮึ
ใช่ไปเห็นบ้านเมืองเขาไป ดูว่าเขากินอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับบัง
อืมอืม ก็ดีนะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็รายการล่าสุดพูดถึงรายการล่าสุดหน่อยต่างประเทศแชมป์ที่มาเลเซียเป็นยังไง
ได้ครับบัง ครับ
เรา ได้ไปเพราะอะไรอย่างแล้วก็ใครเป็นคนพาไปค่าใช้จ่ายทั้งหมดใครยังไง
คืออันนี้ก็ต้องขอบขอบคุณตาร์ต ตาร์ตคาริโตไลท์อ่ะ
ตา คาริโตแหละครับ
ใช่เขา เขาติดต่อตาร์ตมาแล้วตาร์ตมันก็บอกว่า มันก็นึกถึงผมเป็นคนแรกเลย
อือฮึอือฮึ
ว่าดีลเนี้ยต้องให้พี่ต้นมา
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณบางเจ๋งด้วย
อืมครับ
บางเจ๋งนี่คือเขาไปเปิดร้านอาหารไทยที่มาเลเซีย
มาเลเซียครับ
เขาออกให้หมดเลย
อืม
ค่าตั๋วเครื่องบินค่ากินค่านอน แล้วกินไม่ได้กินแบบ
อืม
ธรรมดานะกินแบบดี
หรูหราเลย
กินดีอยู่ดีจนเกรงใจเขาว่าบัง
อืม อ่า
ว่าแบบเขาดูแลผมดีจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นยังไงการการเดินสายที่มาเลเซียเล่าให้เราฟังหน่อย
มันกดดันนะบังคือเราไปอ่ะมันมีทั้งทีมมาจากอินโดนีเซียมีทั้งมาจากมาเลเซียมีทั้งมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือทีมไทยอ่ะ
อืม อืม
มีสองทีมแต่ส่วนใหญ่อ่ะมองนะเขาก็ เป็นคนไทยส่วนใหญ่ที่ไปทำงานที่นู่น
อ่าครับ
เขาก็คุยภาษาบ้านเราได้เหมือนกันคือส่วนใหญ่เขาจะแบบเป็นลูกครึ่งอะบัง
เอ่ อ อือฮึ
คุยภาษายาวีไทยบ้างคุยไทยมาเลเซียบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตรงนั้นอะคนไทยมันก็มีแต่คนที่พูดไทยไม่ได้ก็มีเป็นมาเลเซียก็มี
อืม อืม
บอลบ้านเขาแบบกดดันอะบัง
เออ
เราแบบ เวลาเราเห็นทีมชาติไปเล่นอะ ในทีวีอะ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเล่นไม่ดีวะ
เออ
ทำไมมันกดดันว่าบ้านมันไปเล่นบูจิคาริวไปเล่นอะไรทำไมมันเล่นไม่ดีวะ
เออ
บัง
เราต้องไป
มันต้องไปดูมันจะรู้ว่า ความกดดันอะแม่งแม่งเป็นยังไง
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอ้โหแบบคนเต็มเลย
อืม
เออแล้วก็แบบคนบ้านเขาก็จะใส่ถุงเท้าสั้นเล่นเพราะเขาใส่สามส่วน
อ่าฮะใช่
มันจะคุมพอดี
ด้วยด้วยกับเอ่อเกียรติศาสนาอิสลามเขาครับ
ศาสนาเขา อ่าใช่ก็แบบใส่สามส่วนเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเลี้ยงบอลนะโหบังบอกให้คนไทยอายเลย
อืม
เลี้ยงบอลจังหวะตบบอลอะไรเงี้ย เล่นด้วยยาก แล้วเวลาครึ่งละแปดนาทีสองครึ่งอะ
อ๋อ
ฟุตซอลเรามันแข่งยี่สิบสิบห้ามันยังมีเวลาให้แก้ตัวแปดนาทีไม่มีขอเวลานอก
เรียกว่าห้ามพลาดโดนก่อนเลย
มีแมตช์รอบ รอบรองมั้งโดนก่อน
อืม
โดนก่อนโดนนำหนึ่งศูนย์อะแต่ความโชคดีของผมแล้วก็บางเจ๋งเนี่ย บอกบางครับช่วยหาสนามฟุตซอลให้ผมซ้อมก่อนวันแรก
อืมอืม
ผมก็ซ้อมตี power play อย่างเข้มข้นเลย ซ้อมแบบ เฮ้ย ในแปดนาทีผมวางแผนไว้แล้วว่าเฮ้ย ในแปดนาทีอ่ะสมมุติว่าบังเป็นเคยเป็นโค้ชใช่ไหม
ครับ
ในแปดนาทีเนี่ย มึงจะเรียกใครลงไปตีอ่ะไม่ใช่แบบไปถึงมึงจะมาจัดตำแหน่งเลย
อืม
ไม่ใช่มึงเรียกปุ๊บมึงต้องรู้แล้วว่าใครจะยืนตรงไหน
อืม
เพราะเวลามันน้อย
เวลาน้อย
ถูกต้องผมก็วางแผนผมก็คิดระหว่างผมนั่งเครื่องบินผมก็ต้องคิดแล้วผมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บทสรุปสุดท้ายก็ลงไปตีโอเพตีเสมอแฟงยิง
เออ
ไอ้แฟงเล่นไม่ดีมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เลยมาดีแมตช์นั้นอ่ะ
เหรอ แมตช์รับรองไงนะ
ใช่เออแม่งแบบ แบบมามาได้แมตช์นั้นอะแล้วก็มีลูกสุดท้ายคือไอ้เตี้ยกระชากไปแล้วชิปข้ามโกเข้าอีก
อืม อืม
โอ้โหแบบ ผมไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นเลย
อืมเรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์อีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของเราเลยนะ
ใช่ครับบางแบบ มันมันเหมือนความฝันอะ
อืม
มันเหมือนความฝันว่าเราเตะๆอยู่เขาบอกว่าเนี่ยครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยอะทีมจากสโมสรจากประเทศไทยแม่งก็แบบ
อืม มัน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 หรือว่าเราเอาคำว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่บน
ใช่บัง
ไหล่เราแล้วนะเราต้องแบกรับมันไว้นะ
อืม ใช่บังี
ด ก็เสมอตัว
ใช่
ไม่ดีโอ้ทีมมาจากไทยแม่งเล่นได้แค่เนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อย่างนั้นแหละบัง
อันนี้คือคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นธรรมดาของของโลกนี้นะครับ
ธรรมดาของของโลกยุคโซเชียลด้วยว่ะบังใช่ดีเสมอตัว
เออ ใช่ใช่ นะครับ อืม
ถ้าเฮี้ยปุ๊บโอ้
เยี่ยมอะ
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
จากเป็นเจ้าของทีม
ครับ
เป็นผู้เล่น
ครับ
ขับรถพาไปแข่ง
ครับ
มีความมั่นใจอย่างไหนในการเล่นฟรีคิกเนี่ย
มัน มันมี trick อะบัง
อ่าอ่า
มันมี trick
อืมอืม
มันมีอยู่ในใจว่าเรายืนกรอบตรงนี้
อืม
ประตูออกมาอย่างนี้เราจะยิงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
บางคนเด็กๆอะมันแซวกันนะ
เออ
พี่จะไม่ยิงเข้าได้ไงวะพี่ยิงอย่างคนเดียว
เออ
แต่ลองกลับกลายเป็นมึงเด
เออ
กูให้มึงยิงเท่ากูมึงก็ไม่น่าจะยิงได้เท่ากูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เข้าบ่อยนะบัง
อืมใช่เห็นเข้าบ่อยอยู่เหมือนกัน
ใช่เข้าบ่อยเข้า
ไม่เข้าก็บ่อย
ไม่ไม่ไม่เข้า
โดย จัดบ่อยเหมือนกันโดยเฉพาะลูกโทษ
<laughs> ล่าสุดเลยบัง โหมัน
<laughs> อันนี้
มันก็มันก็ยิงมันคิดยากนะบัง
เออ
ผมก็บอกว่าผมเป็นคนชอบลงคลิปว่าเรายิงลูกโทษยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ประตูที่มันเคยเจอเราหรอก
มันก็เลยทำให้เขารู้
เออมันก็
เป็นผลสิเป็นผลเสียเหมือนกันไอการลงคลิปบ่อยๆเนี่ย
เป็นผลเสียเหมือนกันใช่บางบางคนจะยิงเนี่ย ไอ้ผู้เล่นมันจะชี้แล้วว่าผมไม่ยิงมุมไหนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมแบบเฮียคิดมาก
เออเออ กูจะเปลี่ยนไหมวะ
เอออย่างลูกล่าสุดอะผมไม่เคยยิงเลยตรงกลางอะ
เออ
ผมเคยยิงอะผมยิงผมบอกผมยิงมุมซ้ายตลอดอะ
เออเออเออ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออมันก็อย่างนั้นนะครับบัง
เนี่ยครับแล้วไอ้ฟรีคิกเนี่ยเราซ้อมไหม
ก็ไม่ได้ซ้อมนะครับบังแต่ว่า
เราใช้ความรู้สึก
ใช้ความรู้สึกว่าถ้าประตูมันออกมา
อืม อืม
เราต้องยิงอย่างนี้แต่ถ้ากำแพงยืนหนึ่งคน
อืม อืม
แล้วเว้นหนึ่งคนอ่ะ
อืม
มันก็ต้องยิงแต่ถ้ากำแพงไปยืนอ่ะ
อืม
กำแพงเป็นกำแพงมันจะไม่ค่อยกระโดดบังฟุตซอลมันจะยืนอยู่เฉยๆ
อืม
เนี่ยปิดแค่นี้มันก็ห่วงห่วงตรงนี้มันแล้วอะแล้วก็ห่วงหน้ามันจะขยับมันก็ไม่กล้าขยับแล้วอะไรเงี้ยเราแค่ยิงให้แบบว่า
อืมอืม อืม
ให้มันแม่น
อือฮึ
และใช้ไหวพริบว่าบางทีแบบกรรมการต่างจังหวัดอ่ะ
อือฮึ
ผมก็ไม่ได้ว่านะเขา drop ลงมาสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราก็ใช้แบบไหวพริบไอ้เหี้ยเราไม่ขอกำแพงแม่งเลยโป้งแม่งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออเออ
ก็มีก็เข้าก็หลายลูกที่กระบินก็ยิงแบบ
เพราะว่ากูไม่ได้กูไม่ได้ของแพงอ่ะ
เออกูไม่ได้ขอมาถึงปุ๊บก็แกล้งเฮ้ยไอ้แฟงไอ้ติ๊บมึงอย่างงี้ยิงแม่งเลยอย่างเงี้ยอ้าวผมไม่ได้ขออะ
เออ อย่างที่อย่างที่นี่ว่าอุตรดิตถ์ป่ะใช่ไหม
อะไรเงี้ย อ่าใช่ครับบังใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม นั่นลูกลูกกันนี่เลยเนี่ยเห็นอยู่
ใช่ครับบัง
นะ
ไม่ได้ขอกำแพง
ก็ยังงงอยู่เฮ้ยกรรมการดูในไลฟ์สดเนี่ยยังงงอยู่เฮ้ยกรรมการเป่าแล้วเหรอวะ
ใช่ครับบัง
อ๋อที่แท้ไม่ได้ของกำแพง
ไม่ได้ขอครับบัง
เมอ
เมอคือแบบ เราก็แกล้งคุยอ่ะ
ใช้ไหวพริบ
อ่าใช้ไหวพริบอะไรเงี้ย
อืมนี่แหละเป็นไหวพริบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักกีฬามาก
ต่อไปนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วจ้ะ
คนแม่งรู้ <laughs> คนแม่งรู้แล้วเลยไม่ได้แล้ว
<laughs> เออ แล้วก็
พอได้บอลปุ๊บแม่งมาบังแน่นอนเลย
เออแล้วก็ผันตัวไปมาไงในการเป็นผู้จัดฟุตซอล
อ๋อฟุตซอลที่ก่อร้าน
ใช่
คือ
ครั้งนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่อะไร
ครั้งที่เจ็ดแล้วครับบัง
ครั้งที่เจ็ดไหนเล่ามาเล่าให้ฟังหน่อยว่าปีแรกๆในการที่ไปจัดที่เกาะล้านมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงถึงต้องไปจัดถึงเกาะล้าน
ใช่ คือไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกับแฟนนี่แหละ
อ่า
แล้วเราก็ขับมอไซค์ผ่าน
อืม
ขับมอไซค์ผ่านเฮ้ยมีสนามบอล
อืม
เราก็ลงไปดูเลย
อืม
แต่เป็นเป็นสนามแรก ซึ่งสนามเนี้ยทุกวันเนี้ยเป็นสนามหญ้าเทียมบนเกาะล้านไปแล้วพอขับผ่านเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยผมแม่งต้องต้องพาคนมาเตะบอลวันนี้วะเกาะล้านอะวัยรุ่นมันเข้าสเต็ปอยู่แล้ว
เออเออ
เออผมพูดว่าเกาะล้านอะ มันเป็นเกาะที่แบบคนอยากไปสวีทกันอะ
เออเออ
มันต้องมันต้องไปที่เนี่ย
มันต้องไปที่นี่
ใกล้ ข้ามเรือไม่นาน
เออ
ราคาจับต้องได้
อืม
แล้วก็บรรยากาศดีน้ำใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนที่ไปงานอะ
เออเออ
มันต้องขังอยู่ที่นั่นอะ
อืม
เพราะเรือรอบสุดท้ายมันหกโมงอะบัง
อ๋อ
กลับไม่ได้แล้วมันต้องแบบว่าขับรถไปมันต้องเจอกับนักบอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
บรรยากาศแม่งคงแบบสุดๆแล้วก็ทำมัน ใช่จาก
เป็นยังไงครั้งแรกเล่าให้ฟังหน่อยการเริ่มต้นครั้งแรกที่นั่น
โหก็สนุกบัง สนุกแล้วก็เราก็ใหม่ๆอ่ะจัดบอลนะต้องเอาคนไปดูแลเอากรรมการไปดูแลได้พี่ป๊อกนี่แหละ
อือฮึ
ป๊อกบ้านปูนอ่ะ
พี่ป๊อก บ้านปูน
เออพี่ป๊อกเนี่ยแม่งอยู่กับผมมาตั้งแต่ปีแรกอยู่กันมาแบบ คือนั่งตากแดดจนหน้าไหม้หน้าดำมาปีแรกอ่ะนั่งกันแบบว่า
อือฮึ
นั่งดูเบลกูกับพี่ป๊อกอ่ะเขาก็สไตล์เขาอ่ะคือเขาพากบอลเขาศิลปินใช่ไหมพี่เขาก็ไปเรื่องของเขาได้พี่ป๊อกพี่ป๊อกช่วยเยอะปีแรก
อ่า อ่า ปีแรกเป็นไงทีมมาจากไหนอะไรกันยังไงมั่ง
โหเยอะบัง มีจากเนี่ยเจษฎาวาจันทร์
อืม
เด็กบ้านเจ็ดสิบเก้า อุ้ยเยอะ จับ
คือมันมันเป็น connection ของต้นมากกว่าในการที่ทีมพวกเนี้ยไปอ่ะใช่ไหม
ใช่บังก็
เอ้ยต้นจัดเว้ยกูต้องไปเว้ย
อ่าแต่ค่าสมัครเก็บแพงนะ
คือ เออ ยังไงก็ต้องไปถ้าต้นจัดอ่ะ
ใช่แต่ค่าสมัครเก็บแพงนะอย่างปีนี้สามพันเจ็ด
เออ อืม
สามพันเจ็ดแต่ก็ที่พักที่มันไม่ใช่แบบว่าเรานอนโรงแรมห้าร้อยได้
อ่าอ่าอ่า
พันกว่าขึ้นมอไซค์ข้าวปลาอาหารอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความภูมิใจนะผมว่าผมผมก็ทำได้ดีอ่ะถ้าไม่ดีก็มันก็ไม่มีคนมาสมัครเยอะขนาดนี้หรอก
อืมอืม ครั้งล่าสุดครั้งที่เจ็ด
ครับ
โพสต์ไปกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่งครับ
เต็ม
ล้น
ล้นเลย
ใช่ล้นล้นจนแบบ
รับเท่าไหร่
ล้นไปแบบ ตอนแรกรับยี่สิบสี่
เออตอนนี้เลยแล้ว
ล้นไปยี่สิบเก้าตอนแรกมาทักมาเป็นแบบห้าสิบหกสิบทีมเราก็เอาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจบดึกแล้วมันจะไม่สนุก
อืม เดี๋ยวมันจะลากยาวไป
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกได้ว่านะครับ นอกจากเป็นนักฟุตซอล
ครับ
ทำธุรกิจเปิดร้านขายยาที่บ้าน
ครับบัง ใช่ครับบัง
เป็นเจ้าของทีมเป็นแม่งทุกๆอย่างเลยในฟุตซอลวงการฟุตซอลที่อะไรที่ยังไม่เคยทำบ้างถามหน่อย
ครับ เป็นพ่อของลูก <laughs>
<laughs> ทำไมทำไมทำไม่เป็นหรือว่าไง
ทำ ทำทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็นบางยังทำไม่เป็น
<laughs> อ่าก็เนี่ยครับความเป็นมาเป็นไปของต่อโอสถนะครับโดย Facebook เขาถามเออลืมถามไปว่าไอ้ Facebook เนี่ย อะไรเข้าสิงให้ตั้งว่า Roberto Falcao
มันก็มาจากพี่ป๊อกอีกอะ
อืม
พี่ป๊อกมีอิทธิพลกับผมนะในชีวิตนี้
ในหลายๆเรื่องนะที่ที่เล่ามาเนี่ยมีพี่ป๊อกนี่รู้สึกว่าจะเข้ามา
ใช่ ใช่ใช่
support อะไรเราหลายๆอย่างในในการในวงการเดินสาย
ใช่ใช่ ใช่ก็ ผมยิงบอลครึ่งสนามเข้าที่ลำโพเขาก็บอกว่า
อ่า
โรเบโตโรเบโตฟานเกาหลังจากนั้นแหละผมก็ใช้ชื่อนี้มาตลอด
ใช้นี่มาตลอด
คนมันก็ไม่เรียกว่าต้นฟานเกา
อืม
ตลกที่ผายเตะบอลไม่ได้ครึ่งฟานเกาเลยมาเรียกผมต้นฟานเกาอะไรอย่างเงี้ย แต่ชื่อต้นมันโหลบัง
เออเออมีเยอะ
เออแต่เรียกว่าต้นฟานเกามันก็เออก็มีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ท้ายอยากให้ต้นฝากอะไรกับน้องๆนักฟุตซอลแล้วก็โปรโมเตอร์ผู้จัดรายการต่างๆ
ครับ
แล้วก็บรรดากองเชียร์ในวงการฟุตซอลเดินสายไว้บ้างครับ
สำหรับน้องๆอ่ะตอนนี้มันเวทีมันมีให้เราพัฒนาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
แพ้ได้ ชนะได้ ครับก็ต้องแพ้ให้เป็นชนะให้เป็นเรา
อือฮึ
หนึ่งคือเรามีหน้าที่เตะบอลเราเป็นนักบอล
ครับ
วันหนึ่งเราอาจจะมาเล่นกับเขาก็ได้
อืม
เราชนะไปวันนี้ถ้าเราชนะบนซากปรักหักพังมันก็
อืม
เท่านั้น แหละครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเราชนะชนะกันไปเรามองหน้ากันเอ้ยสวัสดีครับพี่อย่างงี้เนี่ยมันก็มีบางคนชนะกันมันก็เกลียดกันไปไม่คุยกันเรื่องฟุตบอลไปมันก็มีเราเสียเพื่อนมากี่คนละ
ครับ อืม อือฮึ
ในเรื่องของฟุตบอลนะ
ครับ
ใช่ปะอย่างที่ผมบอกบางตอนแรกคือผมชนะแพ้ชนะผม
ไม่สน
ไม่สนละ
อืม
เราจะลงมือทำเราจะอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนแบบ
อืม
ใครจะว่าเราใครจะติเตียเราแล้วก็ก็ก็ปล่อยเขาไปผม
ครับ ครับ
ผมไปห้ามความคิดเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันที่ผมเล่นดีมันไม่มีใครมามานั่งชมผมโอ้พี่เล่นดีเขาหาว่าผม
อืม อืม
อย่างงู้นอย่างนี้แต่วันที่ผมเล่นไม่ดีผมพลาดคุณพร้อมจะกระแทกผม
อือฮึ มาเลย อืม ครับ
อืมใช่ราวๆนี้ครับบัง
ครับก็เนี่ยครับเป็น นะครับความคิดทัศนคตินะครับของนะครับต้นนะครับเจ้าของทีมต่อโอสถ
ครับ
เจ้าของทีมที่ต้องเวลาไปแข่งก็ต้องขับรถเอง
ครับบัง
นะครับผม บางครั้งก็หิ้วน้ำให้พวกมันกินด้วย
อ่าทำทุกอย่างอะบัง
นะ ทำทุกอย่างนะครับ
ครับ
ทำเหมือนไม่ใช่เจ้าของทีมนะครับ
อ่าครับ
เล่นก็ไม่ค่อยได้เล่น
ใช่ครับ
นะ ยอมให้น้องๆลงไปเล่นก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าแค่ได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสุขพอแล้ว
ใช่ครับบัง
นะครับแล้วนี่ครับคือที่มาที่ไปนะครับของทีมต่อโอสถ
ครับ
นะครับโรเบโตต้นฟันเก่านะครับเจ้าของทีมนะครับ
ครับ
แล้วก็นะครับใครนะครับที่ได้ดู อี พี นี้แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ในช่อง YouTube เดินสายไปกับบังวานด้วยครับก็ อี พี นี้นะครับขอขอบคุณนะครับโรเบโตต้นฟันเก่านะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เรา
ครับขอบคุณครับบัง
อี พี นี้ผมสวัสดีครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับ น้ำดื่มน้องฟาตินซูชิคันเทพเตี๋ยววัดดงบางเกิกดีไซน์บ้านเสื้อบอลคอมพาส มาเฟียบุฟเฟ่แอดดี้ทักบาร์